สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอโคตรเซียนตัวปลอม
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะก็มีเวลาว่างจัดให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะทำได้ทุกวันจัดให้ทำให้นะแต่ถ้าไม่ว่างวันไหนเหน็ดเหนื่อยการงานก็ต้องขออภัยนะครับ เอ้ามากันในเกมนะครับ วันนี้ก็เล่นเป็นเกมสิบนาที จับคู่มาเจอกับคุณวัชเลหรือวัชเลอะไรเนี่ยนะอ่ะประมาณนั้นเจอม้าโยงขวาเหมือนกันก็เป็นสีขาวเราเป็นสีดำก็ต้องตั้งรับกันไว้ก่อนจังหวะนี้แบบนี้นะเราเล่นเป็นม้าเทียมนะเอ่อม้าขวาม้าขวาโคนเทียมเม็ดนะครับไม่ขึ้นขุนนะครับนะ ตามตำแหน่งตามรูปร่างก็นะเราต้องเป็นฝ่ายรับเขานะครับสีขาวก็ต้องบุกเข้ามาจังหวะนี้ก็กินตัดเข้ามาแล้วก็กินตัดเข้าไปเขากินตัดเข้ามาแล้วก็เอาเบี้ยกินตัดเข้าไปเขาแทงเม็ดแล้วก็เอาเบี้ยกินตัดควบเข้าไปเขาเอาเบี้ยกินตัดเข้ามาแบบนี้แล้วชวนต่อเม็ดนะชวนต่อเม็ดอ้าวคู่ต่อสู้ไม่กินนะไม่กินแล้วกลัวเบี้ยเราขึ้นไปได้นะฮะเขาไม่กินเมื่อไม่กินเขาเปิดเปิดตำแหน่งมาหมดแล้วนะครับเอาแต้มนี้ก็เอาเรือออกมากดโคนไว้โคนโคนลอยๆอยู่อ้าวโคนหนีซะแล้วโคนหนีซะแล้วโคนหนีเอาหมาไปจับโคนไว้อีกนะหมาเข้าไปจับเขาจะต้องเอาเรือมาผูกอ้อยังไม่เอามาผูกนะยังไม่มาผูกอืมหมาเราก็ยังทำอะไรโคนเขาไม่ได้นะดูแล้วจังหวะนี้ขุนเรายังไม่ได้ขึ้นนะครับแต้มนี้ก็เอาโคนยัดขึ้นไปก่อนแล้วก็จะเอาขุนขึ้นแล้วนะครับขุนนะเอามาต่อเรือมาต่อเรือได้จังหวะเอาขุนขึ้นเลยนะอยู่ไม่ได้นะครับเอาเขากินกวบเราก็กินกวบเข้าไปด้วย โอ้โหเรือเขามาล้วงตับหลังบ้านแล้วซะแล้ว จังหวะนี้โคนเรามีปัญหา โคนเรามีปัญหาก็หนีโคนก่อนนะครับดันโคนขึ้นไป ดันโคนขึ้นไป อืม ตื้อไม่เลิกนะครับเอาเรือมากดโคนอีกจะกินโคนโคนกินไม่ได้แต่นี้เราก็จะกินบ้างเหมือนกันเอา เรือมากดโคนเอาโคนหนีโคนหนีเอาม้ามากดเอาม้ามาจับอีกแหมม้ามากดหนีอีกแล้วโอ้โหหนี อ่ะ โอ้ตอนนี้ไม่รู้จะมีไอเดียตรงไหนนะครับจะบุกเขา ได้ยังไงนะครับนะ ยังมองไม่เห็นช่องทางนะ จะแหวกเข้าไปยังไงได้นะครับนะ อืมหืมคู่ต่อสู้ก็ขึ้นรูปทรงยืนรูปมายงขวายังเป็นมายงขวาอยู่เลยอืม เอาจังหวะนี้ก็ มาโจมตีตรงนี้แล้วกันนะ เอาใช้เรือมากดนะมากด นะคู่ต่อสู้รู้ว่าม้ามีโอกาสขาดนั่นแน่หรือโคนมีโอกาสขาดเอาขุนไปผูก เอาขุนไปผูก ม้าเข้าไว้ แต่นี้กินก่อนก็ไม่ดีนะเอาเม็ดกินก็ไม่ดีเขาก็โคนขึ้นมานะ แล้วเบี้ยด้านซ้ายมือแล้วก็ ขาดด้วยนะ จังหวะนี้ ก็ ปรับ เปลี่ยนตำแหน่งหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวจะ ขยับม้ามานะครับนะสับม้าสับม้าขยับม้าหมุนม้าออกมาก่อนนะ คู่ต่อสู้กับลูกแก้วนะครับโอ้โหหมุนม้าเหมือนกันเอาหมุนม้าไปหมุนหาตำแหน่งนะครับเพื่อนๆนะหาตำแหน่งไว้ก่อน เขาก็ โยกมาเหมือนกันอ่า เราเล่นม้าเขาก็เล่นม้านะสับตำแหน่งของม้า แต้มนี้ ก็เอาม้าไปยืนไว้ จับตรงกลางนะมีสองไหม โอ้ยังไม่มีสองยังไม่มีสอง แต้มนี้ก็ขู่จะเอาเรือมาตีลุกเหรอฮะ ก็ขุนขยับเข้ามากันไว้มาไม่ได้เอา มาต่อมาเราซะแล้วแต้มนี้ก็เอาเบียดแทงเข้าไป มากลับไป เอาม้ากินกวบเข้ามาแล้วก็ขุนกินม้ากวบเข้าไปเอาเหลือคนละตัวนะฮะม้าคนละตัว อืมเบียดเท่ากันหมดเลยตำแหน่งเท่ากันหมดเลยเอาเบียดแทงม้าเข้าไป แล้วก็เอาเรือมากดขุนเข้าไว้แน่ขุนหนีซะแล้วนะ อืมหืมขุนหนีซะแล้วเอา ขุนหนีแล้วเอาเรือออกไปด้านข้างนี้ไหมเอาเรือออกไปด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะไปกดเขาบ้างนะครับ แต่นี้คู่ต่อสู้จะเอาโคนมาแทงลุกนะกินเบี้ย อืม มาแทงลุกกินเบี้ยเราก็ไม่สนใจแล้วนะหมากลุกริมกระดานปล่อยเขาก็จะกินกินไป เอาเรือมากดไว้ก่อนกดขุนเข้าไว้ เดี๋ยวมีสวยงามนะครับ เอาแทงลูกจริงๆก็หลบลงมากินไปครับกินไปเบี้ยกินไป ผมไม่กินนะครับ ผมให้กินไม่ใช่ผมไม่กินอ้าว แน่ เอามีการเอาโคนมาบังด้วยโอ้โห จังหวะนี้ เอา อืมตัวนี้ไม่ได้ใช้นะโคนตัวนี้ไม่ ไม่ได้ใช้ก็ เอาขึ้นไปใช้ดีกว่านะฮะ ด้านขวามือก็ปล่อยเขาแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับว่าคู่ต่อสู้จะเอาเรือมาตีลุกหลังบ้านเราได้นะแต่นี้ก็ยัดโคนขึ้นไปก่อน ปล่อยเขากินเบี้ยเข้าไปเขากินเบี้ยเข้ามา อืมแต้มแบบนี้นะ มัน มันไม่บูไม่แลกนะก็ไม่สนุกนะครับ เราก็ เอา ชีวิตนี้นะครับเราอยาก เอ่อเป็นเซลแมนบ้างนะครับเอาโคนขายยัดเข้าไปเลยนี่ใจนะใจโอ้โหเขากินกวบเราก็กินกวบเข้าไป เอา นะมีตำแหน่งนะเอามาตีลูกค้าเห็นไหมครับเพื่อนๆนะมาตีลูกค้ากินโคนได้นะครับอ่าแล้วก็มีจังหวะเอา เอาโอ้โหหลายอย่างเหมือนกันเอ้าเขากินจังหวะนี้เข้ามากวบเข้ามา เราเอาอะไรกินดีอะเอา เบียร์ความกิน เบียร์ความกินกวบเข้าไปก่อนเลยเอาเบียร์ก็เบียร์ฮะ เบียร์ความกินกวบเข้าไปโอ้โหเขาหลบตาลูกค้าแล้วนะครับแต้มนี้ เอาแต้มนี้ แต้มนี้เขาดัน ขุนกลับไปแล้วก็ต่อเข้าไปเลยกินไหมกินสองกินสองก็นะฮะแล้วก็มีลูกสอดไส้คาราเมลก็ได้คืนนะครับเขากินกวบเข้ามาแล้วก็กินกวบเข้าไป ถ้าเขามากินแล้วก็ลุกสอดไส้คาราเมลกินมาแล้วก็กินโคนโอ้โห นะเดินคนเดียวซะแล้ว จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่ยอมกินนะฮะไม่กินเบี้ยฟรีไม่เอานะครับนะกลัวจะเสียมาด้วยนะครับ แต้มตรงนี้เราก็ต้องการบุกเขาต่อนะฮะเอามาตีผ่องเข้าไปนี่ขอผ่องบ้างนะโอ้โหยังไม่ได้ผ่องเลยวันนี้เดี๋ยว เอฟ ซี บอกช่างยันไม่ยอมผ่องสักทีผ่องไปแล้วนะครับหนึ่งผ่อง แล้วก็เอาเรือตี ลุกสอดไส้คาราเมลไปอีกหนึ่งดอกอือหือ จังหวะนี้สวยงาม ไปคู่ต่อสู้ต้องลงไปด้านล่างอ่าลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่าง แต้มนี้ เบี้ย อืมหือเอาเรือมากินเบี้ยก่อนนะรู้สึกเบี้ยตัวนี้จะเกะกะนะ ไม่อยากจะไล่ม้านะครับถ้าไล่ม้านี่เขา เขาเดินไปได้หลายตานะแล้วก็อาจจะมากินบงกินเบี้ยเราได้นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ เอาเรือออกมา เอาเรือออกมาด้านหลังบ้านเราเอา แต่นี้เราก็ หงายเบี้ยเข้าไปเลยจังหวะนะฮะมีตีลุกจนนะครับตีลุกจนนะฮะตีลุกจนคู่ต่อสู้ต้องต้องหลบนะ หลบไปด้านไหนอ่ะ โอ้ต้องหลบด้านซ้ายมือนะ โอ้ คู่ต่อสู้ต้องหลบด้านซ้ายมือนะครับ เอ้าถ้าเราหงายแล้วก็หงายลุกอีกเอ้าโอ้โหแต้มนี้เข้าเข้าแต้มหรือเปล่าเข้าแต้มหรือเปล่าเอ้าจัดไปเอาเบี้ยหงาย ยัดเข้าไปหงายเข้าไปไม่ยัดนี่เดี๋ยวจะยัดตรงนี้เดี๋ยวจะยัดลุกเข้าไปแล้วก็เข้าข้างในแล้วก็เรือตีลุกโอ้โห ดูแต้มคุณคู่ต่อสู้แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สาม เกือบพันแปดแล้วนะฮะเรายังไม่ถึงเลยโอ้เล่นมาตั้งนานนะฮะชอบบุกชอบเสี่ยงชอบโยนก็แบบนี้แหละครับเพื่อนๆนะ ตีลุกเอ้า ตีลุกแบบนี้ก็ติดเรือเลยครับกินนะครับอ๋อเขาต้องกินนะฮะเขาไม่กินเขาจนนะครับแบบนี้เราก็ เอาเรือกินมาลุกเข้าไปแล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป แล้วก็เอา ขุนกินเรือกวบเข้าไปโอ้โหจบแน่นะครับเพื่อนๆนะแต้มแบบนี้ เอา เรือขยับออกมาเขาขยับโคนเราก็ขยับฮะ เราก็ขยับขุนไล่ไหม ให้เขาให้เขาไล่ไปเลยนะฮะให้เขากินไปเลยแต่เขาหงายเอาหงายก็บี้เข้ามาแล้วบี้เข้ามา บี้เข้ามาโอ้ เบียลุกเข้าไปเอาไปไหนเอาเรือไอ้ลุกเข้าไปไปไหนครับไปไหนเอาไปมานี่เอา เรือตีลุกเข้าไปอีกเอาไปอีกไปอีกเอามาตีลุกเข้าไปอีกอืม มาตีลุกเข้าไปเอาขุนยัดขึ้นไป ยัดขึ้นไปโอ้โห อ้าวเขาจนแล้วนี่นาอือหือมีขอเสมอเราด้วยโอ้โห อะไรครับแหม ขอเสมอเราเฉยเลยนะฮะไม่ได้นะครับยังไงก็แต้มนี้ยังไงก็ต้องจนนะครับ โอ้โห นะ อ่ะคู่ต่อสู้จะเดินอะไรนะฮะ ก็แต้มนี้ก็จนแล้วนะครับไม่ว่าจะเดินอะไรก็จนอย่างเดียวนะครับนะ ก็ รอคู่ต่อสู้ก่อนนะครับว่าเขานะจะแก้ยังไงคงจะแก้ไม่ได้แล้วนะครับนะครับนะหมากรุกก็นะเล่น อาจจะเดินไวไปบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเราเป็นต่อเยอะนะฮะแล้วก็ ยังไงก็ทำยังไงก็ได้นะครับนะเพียงแต่ว่าอาจจะจนช้าไปหนึ่งครั้งนะครับโอ้โหนั่งดูเรตติ้งเขาแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมนะอย่าลืม กดแชร์กดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ผมช่างยันมีเวลาว่างก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ วันไหนว่างหรือไม่เหนื่อยจากงานมากก็จัดให้ทุกๆวันนะครับ วันนี้รู้สึกว่าคู่ต่อสู้จะไม่เดินแล้วนะครับนะ ต้องคงจะ รอเวลานะครับตั้งสี่นาทีโอ้โหนานจัง วันนี้ก็นะได้มาเจอกับโค้ชเซียนนะตัวปลอมหรือเปล่านะครับนะไม่ยอมเดินนะแล้วก็ไม่ยอมกดยอมแพ้ซะด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะฮะวันนี้คงต้องปล่อยเวลาให้มันให้หมดไปนะครับ นะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้นะช่างยัน ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายอ้ออย่าลืมคอมเมนต์ล่ะ